อันนี้ก็มักจะเกิดจากการทำงานเยอะนะ อันนี้ก็เป็น neuropathic pain นะ เป็นการปวดตามแนวเส้นประสาทเกิดจากการทำงานเยอะ หรือไม่ปวดแสบร้อนในโรคงูสวัดนะครับปวดแนวเส้นประสาทเหมือนกันเนาะ ปวดเสียวปวดชาที่แขนขาในผู้ป่วยโรคคนแก่ที่เป็นโรคเบาหวาน อันนี้ก็เกี่ยวกับ neuropathic pain นะครับมาดูเนาะ เขาจะมีแบ่งกลไกการปวดออกเป็นสองแบบก็คือ neuropathic pain ซึ่งจะพบมาก กับnociceptive pain ซึ่งจะพบมากกับ neuropathic pain ซึ่งจะพบน้อยนะครับนะเรามาดูว่า nociceptive pain ก็คืออย่างที่เราพูดมาแล้วที่เราใช้ NSAID ทุกตัวที่ในการรักษาคืออาการปวดแบบ nociceptive pain อย่างเช่น อุบัติเหตุเล่นกีฬาหลังผ่าตัดเกิดแผล การติดเชื้อเกิดมะเร็งหลากหลาย พวกนี้จะมีกลไกกระตุ้น nociceptor ตามอวัยวะที่รับความรู้สึกทำให้เราปวดได้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการปวดแบบเฉียบพลัน แพทย์สามารถหรือเราเภสัชกรสามารถหาสาเหตุได้นะ ส่วนยาที่เราจ่ายแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จ่ายพารา NSAID ทั้งหลายก็เรียกว่าเป็นการปวดแบบ nociceptive pain แต่ถ้า neuropathic จะพบน้อย พวกนี้บางทีเกิดจาก nociceptive pain ก่อน แล้วมีผลต่อแนวเส้นประสาททำให้มีการทำลายดึงรั้งกดทับที่กลุ่มประสาทนั้นๆทำให้การส่งกระแสประสาทผิดปกติ ก็ทำให้เกิดอาการ รับรู้ผิดปกติ ซึ่งอาการจะปวดร้อนปวดชาปวดเสียว คือการส่ง impulse มันไม่เนียบเหมือนกับตอนที่เป็นปกตินะครับ ซึ่งอาการปวดร้อนปวดชาปวดเสียวอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่มีสิ่งกระตุ้นใดๆก็ได้ อย่างเช่น การปวดแบบคล้ายไฟช็อตแบบเฉียบพลัน การปวดแสบร้อน ใน โรคงูสวัด รู้สึกเหมือนเข็มแทงก็ได้ จิ๊ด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 เป็นจังหวะ ปวดเสียวปวดชาในโรคเบาหวาน พวกนี้ก็มักจะเกิดจากการติดเชื้ออย่างเช่นงูสวัดการขาดวิตามิน B อุบิเหตุอะไรก็ได้หลากหลายนะครับ ซึ่งแรกๆอาจจะเป็นการปวดแบบเฉียบพลัน ถ้าไม่รักษาจะเป็นนานเป็นสัปดาห์เป็นเดือนก็จะเรื้อรังได้นะครับ เรามาดูว่ายาที่ใช้ใน neuropathic pain ก็จะมี pregabalin กับ gabapentin นะที่เราใช้อยู่เนาะ ข้อบ่งใช้ของยากลุ่มนี้ในร้านยาที่พบบ่อย ก็คือรักษาอาการปวดปลายประสาทในผู้ป่วยอย่างเช่น ชาแขนขาในเบาหวานเนาะ หรือ ปวดเส้นประสาท ปวดร้าวๆแปลกๆเหมือนไฟช็อตร่วมกับชาคือคนทำงานหนักนะ หรือปวด แสบร้อนในโรคงูสวัดนะครับนะ หรือปวดเหมือนเข็มแทงจิ๊ดๆตรงรอยแผลที่เคยได้รับอุบิเหตุมาก่อน เคยมีคุณแม่บุญธรรมของอาจารย์เนี่ยเขาหกล้มลงไปแล้วก็ตรงช่วงหน้าอกเนี่ยไปกระแทกกับขอบโต๊ะ ซึ่งเขารักษาหายแล้วแต่ปัจจุบันเนี้ยบางครั้งแกก็จะบ่นว่าเวลานอนเนี่ยมันก็จะมีเข็มแทงจิ๊ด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 ขึ้นมาก็อันนี้เป็นการปวดแนวเส้นประสาทอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับนะ มาดู pregabalin นะ pregabalin เป็นกลุ่ม ยาต้านอาการชัก เป็นยาแก้ชักตัวหนึ่ง ซึ่งสามารถรักษาอาการปวดร้อนปวดชาปวดเสียวที่แนวเส้นประสาทในผู้ใหญ่ บรรเทาอาการวิตกกังวลช่วยให้หลับสนิทได้ด้วยนะนอกจากแก้ปวดแนวเส้นประสาทยังลดคลายกังวลช่วยให้หลับสนิทแก้ชักได้ด้วยนะ เรามาดูว่ากลไกการออกฤทธิ์เนี่ย ตัว pregabalin มีลักษณะโครงสร้างคล้ายกับ GABA ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่สำคัญชนิดหนึ่งในสมอง เรามาดูตรงรูปดีกว่า รูปที่มีปลายประสาทเราเห็นไหม มีแดงๆตรงนี้เรียกว่าเป็นแคลเซียม channel และตัวเม็ดเหลืองๆเรียกว่าเป็นแคลเซียมไอออน เวลาเรามีการติดเชื้ออย่างงูสวัดหรือการทำงานเยอะหรืออุบัติเหตุแล้วแต่ มันจะเหนี่ยวนำให้แคลเซียมเนี่ยผ่านแคลเซียม channel เข้าไป ในเซลล์ของปลายประสาทแล้วทำให้กระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารสื่อประสาทออกมามากเกิน สารสื่อประสาทตัวนี้ทำให้เกิดปวดร้อนปวดชาปวดเสียว ซึ่งเรามาดูขวามือรูปขวามือนี้ เราจะเห็น รูป หกเหลี่ยมสีส้มที่อยู่ใกล้ๆกับแคลเซียม channel ตัวนี้เรียกว่าเป็น alpha 2 delta subunit ในสมอง ตัวนี้มันจะควบคุมการเข้าออกของแคลเซียม channel นะเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่า gabapentin กับ pregabalin ที่เราจ่ายไปเนี่ย เราจ่ายไปเพื่อไปบล็อก alpha 2 delta subunit ในสมอง ทำให้การเข้าของแคลเซียมเนี่ยผ่านแคลเซียม channel น้อยลง เมื่อแคลเซียม channel น้อยลง ก็ทำให้การสร้างสารสื่อประสาท ลดลงไปทำให้สามารถลดอาการปวดร้อนปวดชาปวดเสียวได้นะครับนะ อันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับนะต่อเลยเนาะ เรามาดูความแตกต่างของ pregabalin กับ gabapentin จริงๆ ข้อบ่งใช้ไม่แตกต่างกันเลยอะนะใช้กับอาการปวดร้อน ปวดแสบปวดร้อน ปวดชาปวดเสียวได้ ในโรคงูสวัดในโรคเบาหวานได้หมดนะ ส่วนมาดู กลไกการออกฤทธิ์ทั้งสองกลุ่มก็คล้ายกันคือจับอย่าง selectively กับ alpha 2 delta subunit ในสมองเหมือนกันนะครับ แต่มาต่างกันตรงที่ pharmacokinetic นะ ตัว pregabalin จะดูดซึมดีค่อนข้างดีเห็นไหมมากกว่าหรือเท่ากับ 90% ทุกๆโดส แต่เรามาดูของไอ้ฝั่ง gabapentin เนี่ย900 มิลลิกรัมดูดซึมได้ 60%ถ้ายิ่งสูงยิ่งดูดซึมน้อย ทำให้ Pharmacokinetic ของ gabapentin จึงเป็น non-linear สามารถเข้าคาดเดาการออกฤทธิ์ได้ยาก แต่ถ้า pregabalin เนี่ยมันทุกโดสดูดซึมดีหมดจะเป็น linear pharmacokinetic นะครับนะวิธีกินก็วันละ 2-3 ครั้งคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เวลาที่ได้ผลเนี่ย pregabalin ก็ประมาณวันหนึ่งก็ได้ผล ถ้า gabapentin ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 9 วันนะครับ แล้วตัว pregabalin เมื่อกินเข้าร่างกายเราแล้วไม่จับกับโปรตีนในกระแสเลือด จึงแล้วก็ไม่จับกับเอนไซม์ CYP 450 ในตับนะ จึงไม่มีปฏิกิริยากับยาตัวอื่น อาหารไม่มีผลต่อการดูดซึม ส่วน gabapentin เนี่ยมาดูดซึมได้น้อยกว่า pregabalin ในขณะยาระดับสูงจะเป็น non-linear pharmacokinetic ซึ่งคาดเดาการออกฤทธิ์ได้ยากนะครับนะข้อบ่งใช้นะ รักษาอาการปวดและเจ็บในปลายประสาทนะอย่างเช่นในร้านยาเราที่เราจ่ายมีจ่ายก็คือในผู้ป่วยเบาหวานที่ปวดชาที่แขนขา คนทำงานหนักปวดไฟช็อตปวดร้าวๆปวดแปลบๆปวดโรคงูสวัดนะส่วนวิตกกังวลเราควรจะให้แพทย์จ่ายและไม่ควรจ่ายเองนะครับ เวลารับประทานเขาบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยจ่าย 150 มิลลิกรัมต่อวัน แต่จริง ๆ แล้วมันจะง่วงมากนะ อาจารย์ว่าเริ่มด้วย 75 ก่อน ยิ่งในผู้ป่วยสูงอายุต้องให้โดสต่ำๆไปก่อนนะ ข้อควรระวังการใช้ pregabalin เนี่ยห้ามใช้ในผู้ป่วยที่แพ้ยา หรือมีเกิดลมพิษเราก็ไม่กินยาแล้วเกิดลมพิษเราก็ไม่ใช้ แล้วก็กินแล้วจะง่วงต้องหลีกเลี่ยงการขับขี่รถยนต์ต่างๆเนาะไม่แนะนำให้ใช้ในเด็กในหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตร ผู้ป่วยสูงอายุหรือคนโรคไตผิดปกติต้องปรับขนาดโดสให้ลดลงนะ ทีนี้ drug interaction ก็คือไม่ควรกินคู่กับแอลกอฮอล์เพราะจะทำให้การมึนเมามากขึ้นนะกินคู่กับพวกยา tranquilizer อย่าง diazepam lorazepam ก็ทำให้ฤทธิ์ของ tranquilizer เพิ่มขึ้น กินคู่กับ CPM ยาแก้แพ้ทำให้ง่วงมากขึ้น สรุปแล้ว pregabalin ก็คือมีผลลดอาการปวดตามแนวเส้นประสาท ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีฤทธิ์หลักๆ คือลดปวด หลับสนิท ลดวิตกกังวลเนาะแล้วก็มีการวิจัยที่ประเทศอินเดียพบว่า pregabalin ตัวต้นฉบับเนี่ยจะมีฤทธิ์สูงกว่าในการลดปวดแล้วก็คลายกังวลเมื่อเทียบกับตัวก๊อปปี้กับ gabapentin เพราะ gabapentin ดูดซึมได้น้อยกว่าเนาะและเมื่อ pregabalin ที่บอกแล้วว่าเมื่อเข้าร่างกายแล้วไม่จับกับโปรตีนในกระแสเลือด มีฤทธิ์เป็น linear pharmacokinetic ไม่จับกับเอนไซม์ CYP3A4 ในตับ จึงไม่มี drug interaction กับยาตัวอื่น และอาหารด้วยนะ สรุปแล้วเคสที่พบบ่อยๆในร้านยาที่เราเจอกันอะ ในกรณีที่มีอาการชามือชาเท้าแล้วอาจจะคนจากคนทำงานหนักก็ได้หรือจาก แล้วก็จากโรคเบาหวานก็ได้นะส่วนใหญ่ที่เราจ่ายก็มี B1 กับ B1 612 ถ้าผู้ป่วยอ้วนๆอย่าจ่าย B1 612 นะเพราะทำให้หิวข้าวนะครับ แล้วก็มีเมโคบาลามีนด้วยถ้าเป็นน้อยๆจ่าย2ตัวนี้ก็ได้แต่เป็นค่อนข้างมากก็กลุ่มนี้เลย พีกาบาลินหรือกาบาเพนตินก็ได้อาจจะจ่ายคู่รวมกัน3ตัวก็ได้ ซึ่ง ถ้าเราพบว่าผู้ป่วยเบาหวานมีอาการชามาปรึกษาเราเนี่ยต้องถามเรื่องการกินยาว่ามีลืมกินยาไหมเช็คน้ำตาลหรือยังอาจจะคุมน้ำตาลอยู่ไหมต้องให้ความรู้ในการปฏิบัติตัวกับผู้ป่วยเบาหวานด้วยนะครับนะ ส่วนโรคงูสวัดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือ เราก็จ่ายยาต้านเชื้อไวรัสถูกไหมนะแล้วก็ยาแก้ปวดอาจจะเป็นไอบูหรือเมฟเฟนามิก แต่ถ้าปวดมากๆหรือผู้สูงอายุที่เคยมีโรคกระเพาะแล้วก็มาจ่ายกลุ่ม coxib ก็ได้เนาะ แล้วก็ควรจะจ่ายพวกยาป้องบรรเทาและป้องกันปวดปลายประสาทไปด้วยเพราะว่าถ้าไม่จ่ายตัวพีกาบาลินหรือกาบาเพนตินไปเสริมคู่ด้วยเวลาหายแล้วบางคนจะปวดเป็นปีเลยนะครับจ่ายบล็อกไปตั้งแต่แรกถ้าเป็นนะ แล้วก็ให้บำรุงเส้นประสาทถ้ามีตุ่มแตกอาจจะจ่ายยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปด้วยทั้งยาทาก็ได้ ในกรณีหลับไม่ค่อยสนิทอาจจะจ่ายอะมิทริปไทลีนก็ได้ซึ่งอะมิทริปไทลีนก็สามารถแก้อาการปวดแนวเส้นประสาทได้ด้วยเหมือนกันเนาะ อ่ะจริงๆก็ key point ก็คือตัวนี้ลดปวดหลับสนิทวิตกกังวลปวดแนวเส้นประสาทนะดูดซึมดีกว่ากาบาเพนตินเป็น linear pharmacokinetic ถ้าปวดแสบร้อนอาจจะจ่ายคู่ NSAID คู่กับพวกกลุ่มพีกาบาลินหรือกาบาเพนตินก็ได้ในงูสวัดนะ ถ้าชาก็ จ่ายพีกาบาลินหรือกาบาเพนตินบวก B1 บวกเมโคบาลามีนแล้วแต่ดูความเหมาะสมว่าความรุนแรงแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ ใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวนะมาคุยกันเนาะ ส่งเข้ามาเลยนะครับ